ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขภาพ ความงาม แฟชั่น สนับสนุนสินค้าไทยกับ Freya Asia Channel ตอนนี้เฟรญ่าอยู่ในโหมดของสุขภาพก่อนนะคะเฟรญ่าเนี่ยจะเน้นสุขภาพร่างกายข้างในเราเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ส่วนความงามกับแฟชั่นเอาไว้ที่หลังค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟรญ่าเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ เอาไว้ใส่ในช่องตัวเองมากมาย วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่สาวท่านหนึ่งเป็นด็อกเตอร์ มีความเชี่ยวชาญนะทางด้านโรคไตและก็เรื่องไตอย่างมาก วันนี้ได้รับเกียรติมากเลยนะปกติเขาไม่ค่อยว่างหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่น้องเฟรญ่าเนี่ยอยากเรียนรู้นะ เขาเลยแวบมาให้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาข้างบนดีกว่าค่ะ พี่สาวคนนี้เจอกันใน TikTok นี่แหละค่ะทำคอนเทนต์ดีมาก มีความรู้เยอะแยะเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ไปค่ะทุกคนไปพบกับพี่สาวคนนี้ข้างบนกันเลยนะคะ ดรแหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่ดรแหม่มเข้าสู่ช่องของเฟรญ่านะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณพี่แหม่มมากนะคะเฟรญ่าก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะ
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยความงามแล้วก็แฟชั่นเอาไว้ที่หลัง
ค่ะ
คือเฟรญ่าเนี่ยได้รับเกียรติจากพี่แหม่มดรแหม่มนะคะก็รู้จักมาสักระยะนึงแล้วใน TikTok นี่แหละ
ค่ะ
ก็ด้วยความที่ว่าสนใจเรื่องสุขภาพเนาะก็พี่แหม่มก็จะเชี่ยวชาญหลายส่วนหลายระบบร่างกายมาก
ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
กระซิบมาว่าให้ความรู้เรื่องโรคไตเฟรญ่าเองในฐานะ
ได้เลย
ไม่มีความรู้เนาะก็อยากให้พี่แหม่มช่วยอธิบายนิดนึงว่าไตเนี่ยสำคัญยังไงต้องดูแลยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่แหม่มเลยนะคะแนะนำตัวก่อนนะคะแหม่มขา
ค่ะ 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 ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ดรเทคนิคการแพทย์หญิงชวนชมมวลประสิทธิ์พรนะคะ เชี่ยวชาญทางด้านยีนเจเนติกนะคะตรวจยีนมะเร็งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องเฟย่ามากๆนะคะ ที่เชิญมาให้ความรู้เรื่องไตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไตของเราเนี่ยมีสองข้างนะคะ แล้วก็ทำงานหนักตลอดเวลาค่ะ น้องเฟย่า
อืม ค่ะ
เพราะว่าไตต้องทำหน้าที่กรองเลือดนะคะ
อ๋อค่ะ
คือนอกจากกรองเลือดทั้งวันตลอดเวลาไม่มีหยุดตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะกี่สิบปีนะคะ
ตายละ ขนลุกค่ะ ค่ะค่ะ
ก็กรองเอาของเสียออกนะคะแล้วก็ดึงของดีกลับด้วย
ค่ะ อ๋อ
งั้นไม่อย่างนั้นปัสสาวะเราก็จะเจอแต่ของดีออกมาเต็มเลยใช่ไหมคะ ปัสสาวะเราต้องมีแต่ของเสีย
โอ้โทษนะคะแต่แรกพี่เข้าใจว่าไตเนี่ยเท่าที่ทราบมาคร่าวๆจากการที่ตัวเองไม่รู้เนาะแล้วก็อ่านเอาก็
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าไตจะทำหน้าที่แค่ขับของเสีย
อ๋อ
อันนี้ดึงของดีเข้าด้วยอ่ะพี่แหม่มต่อเลยค่ะ
ใช่หน้าที่หนักเลยเนี่ยแหละเพราะว่าของดีมันเยอะนะคะในเลือดของเรางั้นโดยเฉพาะอย่างเขาถึงบอกว่าอย่ามีน้ำตาลสูงไขมันสูงเพราะเป็นถือว่าเป็นของดีมันก็ต้องดึงกลับเยอะไตก็จะทำงานหนักไตก็เสื่อม
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้ปกติไตเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
ลงลึกนิดนึง genetic อ่ะยีนนะคะที่สั่งการ
อืม
GENE นะคะ
ค่ะ
ที่สั่งการการทำงานของเซลล์ไตเนี่ยก็จะทำงานหนักอยู่แล้วเพราะว่าไตเราเนี่ย เสื่อมตามอายุด้วยคือมันเสื่อมตามอายุด้วยนะคะดูจากค่า
อ๋อ ค่ะค่ะพี่แหม่ม
EGFR นะคะซึ่งแนะนำให้ทุกคนไปตรวจแล้วก็ค่าของเสียในเลือดนะคะ BUN creatinine อะไรเงี้ยไปตรวจกันได้นะคะทีนี้สิ่งที่บอกก็คือว่าไตเนี่ยทำหน้าที่กรองเลือดตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วยังทำหน้าที่ควบคุมนะคะควบคุมความเป็นกรดด่างในเลือด
อ๋อค่ะ
ควบคุมเกลือแร่นะคะเกลือแร่ในเลือดของเราเราจะเห็นว่าในเลือดเราเนี่ย
อืม
เหงื่อของเราเนี่ยจะออกเค็มๆปะแล่มปะแล่ม
อ่าค่ะพี่แหม่มค่ะ
<laughs> ก็คือก็ต้องมีเกลือด้วยนะคะก็จะควบคุมเรื่องเกลือแร่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือควบคุมปริมาณการสร้างเลือดความเข้มข้นของเลือดมันจะเห็นว่าถ้าคนไตเสื่อมเนี่ยจะเลือดจาง
อ๋อ
อ๋อการสร้างเลือดเนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่า โรคโลหิตจางหรือเลือดจางเนี่ย
มีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหนึ่งก็คือมาจากไตเสื่อมด้วย
หลายสาเหตุ มาจากไตเสื่อมเหมือนกันใช่ไหมโอ้น่ากลัวนะคะ
ใช่เพราะว่าไตเนี่ยเขาจะเป็นผู้ตรวจตาว่าความเข้มข้นในเลือดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดน้อยเขาก็จะสั่งสร้างฮอร์โมน erythropoietin ไปบอกที่ไขกระดูกให้สั่งการการปล่อยหรือสร้างเม็ดเลือดออกมาเติมให้ในเลือดมีปริมาณ เลือดมากเพียงพอ งั้นถ้าเกิดว่าไตยังแข็งแรงการมีเลือดใน กระแสเลือดก็จะดีด้วย
อืมทีนี้พยาถามนิดนึงไตเสื่อมตามวัยเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ย
นะคะ
เออต่อให้เราดูแลดียังไงก็แล้วแต่ทั้งเรื่องอาหารการกินแล้วก็ควบคุมนะคะสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้าร่างกายอย่างเงี้ยแต่ตามวัยยังไงไตก็ต้องเสื่อมอ๋อ
ใช่ไตก็ยังต้องเสื่อ
คือต่อให้ดูแลดียังไงก็ต้องเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้วอ๋อตามอายุค่ะ
มตามอายุ ค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่มีความดันโลหิตสูงอันนี้ก็จะเหมือนกดไตให้เสื่อมมากขึ้นหรือคนที่ทานยาโรคประจำตัวอันนี้ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วก็มีผลต่อตับไตค่ะ
เสื่อมอืม อืม อืม อืมค่ะทีนี้เรื่องของการดูแลรักษาอย่างเงี้ยค่ะพี่แหม่มก็จะอธิบายไว้ในช่องตัวเองหมดแล้วใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไงอ้าวคร่าวๆสักนิดใน
ใช่ค่ะ แนะนำว่าต้องไปตรวจไต
อ๋อคือต้องไปตรวจไต
<laughs> ใช่อยากให้ทุกคนไปตรวจนะคะ
ทุกคนคะอันดับแรกเนี่ยจะต้องไปตรวจไตก่อนเนาะ
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆก็ไปสรรหาอาหารเสริม
คือจริงๆแล้วต้องตรวจทุกปีอยู่แล้วคนเราควรตรวจสุขภาพทุกปี
อ๋อ แล้วปีทุกปีเนี่ยปีหนึ่งได้หลายครั้งนะคะพี่แหม่มคะ
โอ้พี่เจอเคยบางคนเขาตรวจปีละ2ครั้งบางคนก็3ครั้ง
อ๋อปีละ3 ครั้ง
หรืออย่างน้อยปีละ1ครั้ง นะคะถ้าเรา
ก็อยากให้ทุกคนไปตรวจไตเนาะเพราะว่าคือพยาธิเนี่ย
ใช่
กลัวเหมือนกันเนาะเพราะตัวเองก็ทานอาหารเสริมเยอะแต่ทีนี้ตัวเองก็พยายามตรวจอยู่ประจำปีละ2ครั้งเหมือนกันแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราไปตรวจเนี่ยเขาก็อธิบายว่า
ค่ะ
ดีดีมากนะฮะยังไม่ถึงว่าไม่ดีแต่พยาเองก็เป็นคนชอบเรียนรู้เนาะเพราะว่าที่ทางที่โรงพยาบาลเขาตรวจเขาไม่ได้บอก1
อ่า
2 3 4อะไรทั้งสิ้นก็แค่ไปตรวจเสร็จดีมากแล้วก็ดีหลังๆนี้ดีมากหน่อยนะคะทีนี้ว่าเราอยากเรียนรู้ว่าเราชอบมันก็ได้พี่แหม่มนี่แหละทีนี้ได้พี่แหม่มเขาแนะนำที่ช่องของพี่แหม่มเขาก็จะมีอยู่ใน
ค่ะ ใช่
TikTok ด้วยใช่ไหมคะชื่อช่องว่าอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าแอดด็อกเตอร์ชวนชมค่ะ
@ดร.ชวนชมถ้าคนสนใจเกี่ยวกับสุขภาพจริงๆนะคะแล้วก็อยากเรียนรู้เรื่อง โรคไต1 2 3 4ต้องทำยังไงแล้วก็พี่แหม่มจะมีอธิบายไว้ในคลิปด้วยไหมคะ
มีเรียบร้อยค่ะ
มีเรียบร้อยทุกคนนะคะฝากติดตามพี่แหม่มด้วยรู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แหม่มมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะน้องเฟย่า
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ก็อนุญาตนะขออวยพรให้ทุกคนนะพี่แหม่มด้วยนะคะแล้วตัวเองด้วยและทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ไตแข็งแรงทุกคนเพราะว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีไตเสียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนยากด้วยไหมคะพี่แหม่มคะ
จริงๆเปลี่ยนไม่ยากแต่ต้องมีคนบริจาค <laughs> ค่ะค่ะ
อันนี้ยากค่ะนั้นยากเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นอวัยวะที่สำคัญ
รักษาไว้ให้ดี
เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ว่า ส่วนอื่นไม่สำคัญนะคะ
<laughs> สำคัญหมด
ร่างกายสำคัญทุกส่วนแต่ว่าดูว่าส่
เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคไตเยอะไง
วนที่ยากที่สุดก็คือการเปลี่ยน
ใช่
นะคะเพราะว่าอะไรเนี่ยมันหายากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูกลายเป็นว่าเป็นส่วนที่รักษายากที่สุดเพราะว่าเสียแล้วอะไรไม่ค่อยจะมีนะคะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะดูแลไตกันเยอะๆส่วนสุรยาก็หมั่นดูแลอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ทานสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมของคนไทยเยอะมากช่วงนี้นะคะเพราะเราจะทำช่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วพยาก็หมั่นเติมนะความรู้ให้กับตัวเองทั้งวันว่างนะคะแล้วก็
หา ใช่ ค่ะ
ทั้งวันที่ จะต้องไปเขาเรียกอะไรนะจะต้องไปตรวจร่างกายนะคะเราต้องขอบคุณพี่แหม่มไว้ด้วยนะคะสำหรับความรู้ดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่แหม่มค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะเรื่อยๆค่ะเป็นคลิปเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็จะเข้าโหมดสมุนไพรนะคะพี่ยาก็จะเน้นเรื่องสมุนไพรไทยเป็นหลักนะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี